สวัสดีครับ อ่า step หนึ่งนะก่อนหนึ่งเริ่มต้น ให้เรากดกราฟขึ้นมากราฟขึ้นมาใช่ไหมครับอ่า ให้เราลบ indicator indicator ออกออกทั้งหมดแล้วนะครับ จากนั้นให้เรากดกราฟขึ้นมา ให้เรา กดขีดสามขีด อ่ะ ให้เราเลือกชาร์ต เลือกชาร์ตประเภทแท่งเทียนนะครับอ่ะ จากนั้นให้เรามาเลือกไฮคินะครับ กดไฮคิขึ้นมา จะเป็นกราฟไฮคิเกิดขึ้น โอเคนะครับ สอง ให้เรากดกดที่ขีดสามขีดนะครับ ให้เรากดมาที่การตั้งค่าข้างล่างสุดนะครับอ่ะกดข้างตั้งค่า อ่า ตัวเดิมเนี่ยมันจะเป็น จุดสามจุดใช่ไหมครับอ่ะให้เรา ลบจุดออก เหลือแต่ body นะครับโอเค เหลือแต่ body นะครับ ให้เรากดตกลง อ่ะ ครั้งที่สามให้เรากด Search Indicator เลยครับ ให้เรากด กดบวก Indicator อ่ะให้เรากด ที่สลิปรับเซิร์นะครับ ผู้ที่รับเซิร์นั้นกดรับเซิร์นั้นครับ จากนั้นให้เรากด AI Gold future เลยครับอ่ะจากนั้นมันก็จะปรากฏขึ้นมาที่หน้าจอ โอเค เพียงเท่านี้เราก็เสร็จนะครับ ขอบคุณมากครับ